หนึ่งเดือนนะคะ น่ารัก ชื่อน้องอะไรนะ ลักกี้
ตัวแรกของปี
ตัวแรกของปีนะคะ
เอ้ยไม่ใช่
เอาไม่ใช่ สิ้นปี
อืม
เกิดสิ้นปีนะคะ เกิดสิ้นปีน้องลักกี้หนึ่งเดือนตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ
ไป
อุ้ยน่ารักขอจับหน่อย
แล้ว
ขนฟูมาก มาดูลูกวัว คุณคือโคบาน ถ่ายพยาธิวัวนะคะ เดี๋ยวจะมาป้อนนมวัวค่ะวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะกลัววัวขวิด สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะแอดมินอยู่ที่ทุ่งนาค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ก็มาดูลูกวัวนะคะ ซึ่งตั้งแต่สิ้นปีจนถึงต้นปีนะคะ ตอนนี้ก็คลอดไปหกตัวแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วที่สำคัญตอนนี้นะคะ ไม่สบายนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดูดนมแม่ก็เลยวันนี้ มาต้ม นมให้น้องนะคะ วันนี้ ก็เนี่ยนะคะวิถีชีวิตเรียบๆง่ายๆแบบชนบทนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นอะไรที่ ง่ายๆสบายๆนะคะ ชีวิตชนบทเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูลูกวัวนะคะเพราะอุ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย วันนี้นะคะก็มาดูลูกวัวนะคะ หลังจากที่คลอดมาแล้วหกตัวนะคะ ตัวเมียทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้ได้มาเห็นแล้วนะคะ ไม่ได้มานานมาดูลูกวัว น่ารักมากๆเลยนะคะ อ้าว ต้มน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมนมวัวกันจ้า กี่ช้อนคะ
ใส่ไปห้า
ห้าช้อน กินวันละกี่มื้อ
สอง
สองมื้อ
เช้าเย็นโอ้ไม่มีเวลา
ถุงละเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยกว่าบาท
พอกับนมคนเลยเนาะ ท่านผู้ชมคะนี่นะคะก็จะเป็นนมเกี่ยวกับสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นหมูก็ได้นะคะหรือวัวก็ได้นะคะเพราะว่าหากลูกวัวสัตว์น้อยมีปัญหาก็ซื้อนมมาให้นะคะ ก็ตอนนี้ชงแล้วนะคะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าช้อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปให้น้องส้มจี๊ดนะคะซึ่งไม่รู้ไปกินอะไรมาน่าจะไปกินไม้นะคะเศษไม้ ก็เลยทำให้แบบไม่สบาย ชงนมให้น้องนะคะก็ ชิมดมดูก่อนนิดนึง เอ้ามันก็หอมนะ
อืมหอมเลย
กินถั่วเหลืองนะคะท่านผู้ชมน่าทานมาก นี่หอมอ่ะ
ชิมเลย
อ๋อไม่ได้คาวนะกลิ่นไม่ได้คาวเลยไอเราก็คิดใจคิดเข้าใจว่านมอ่ะจะคาวคือเรื่องของเรื่องแอดมินไม่ดื่มนมนะคะท่านผู้ชมก็เลยแบบเป็นคนตัวเตี้ยนะคะประมาณนี้ ไม่ชอบนมมากๆแต่วันนี้พอมาทดสอบดมนมวัว กลิ่นถั่วเหลือง ไม่คาวหอมเหมือนกลิ่นวานิลาน่าชิมน่าชิม เดี๋ยวเราไปป้อนนมลูกวัวกันนะจ๊ะ
เดือนกว่าแล้ว
เฮ้ยเพิ่งคลอดทำไมตัวใหญ่จัง เดือนกว่าตัวขนาดนี้เลยเหรอ
เดือน
เนี่ยนะน้องส้มจี๊ด
เปล่า
อันนี้ชื่ออะไร ลักกี้แล้วตัวนู้นน่ะข้างๆนู้นน่ะ
<coughs>
ทางนี้สีขาวแอบมองอยู่
นี่เหรอ ชื่อลำไยนี่
อ๋อนี่น้องลำไยอันนี้ลักกี้หนึ่งเดือนแล้ว ถ่ายพยาธิวันนี้
พี่อ่านก็
อ้าวเสร็จแล้วนมวัว เดี๋ยวไปป้อนนมวัวกันนะคะ น้องส้มจี๊ดน้องส้มจี๊ดไม่สบาย เลยลูกวัวป่วย ตอนนี้กำลังป้อนนมนะคะ นมที่ชงไว้เมื่อกี้ค่ะ หลังจากที่ชงนมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาป้อนน้องส้มจี๊ดนะคะ ไม่สบายค่ะ ไม่รู้ไปกินอะไรลงท้องนะคะ จากนั้นก็ไม่ค่อยกินนมแม่ผอมกล่องเลยค่ะ เพิ่งคลอดตัวนี้ล่าสุดเลยนะคะ น้องส้มจี๊ด
ไม่ล้าน ไม่ล้าน นะ ดูอ่ะ อืม อืม
ตามตามตัวเอง
อันนี้นะชอบชอบโยก ดีนะตัวมันมันไม่ใหญ่ อายุมันจะสองขวบอยู่แล้วนี่ ตัวได้แค่นี้
อันนั้นแม่มันเหรอ
ป๋า แม่มันอยู่นี่ แม่มันไอ้นี่นี่พี่แคนตาลูปเนี่ย ชื่อเมลอน
เอาตัวนี้เหรอที่ชอบชนตอนภูเด็กๆที่ว่าฉันกลัว
อืม นั่นแหละ ดูมันก็มาโยก
ชอบหยอก
แงบ แงบ
แม่น้องส้มจี๊ด เป็นห่วงลูก ความรักของแม่นะคะน้องส้มจี๊ด